โอเค ก็เดี๋ยวเข้า paper กันนะครับ ก็ตัวแรกจะเป็น AAI อันนี้ก็จะเป็น preview ไตรมาส 4 นะครับ ก็เรา preview ITC ไปแล้วนะ AAI ก็ภาพคล้ายๆกันก็คือในไตรมาสที่ 4 เนี่ยกำไร 181 ล้านก็จะค่อนข้างทรงๆนะครับ บวกนิดนึง year on year ลบนิดนึง Q on Q ก็มีรายได้ประมาณ 1.8 พันล้านนะครับ อันนี้เป็นเงินบาทนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเป็น US ดอลลาร์จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเติบโตได้ดีอยู่นะ โตมาสัก 5% นะครับ ก็จะ year on year นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันลบ 6.5% year on year แล้วก็ลบ 1.6% Q on Q เลย ภาพรวมก็มีผลนะครับทำให้ตัวกำไรที่มันควรจะดีกว่านี้ก็ได้แค่ 181 ล้านนะครับ Margin ก็จะลดลงเหลือประมาณ 14%นะครับ อันนี้ก็เรื่องของค่าเงินก็มีผลนี่แหละ เพราะว่าต้นทุนปลาทูน่าก็สูงขึ้นด้วย แล้วก็ รายได้เขาเป็นสกุลเงิน US ซะเยอะนะครับ ประมาณ 60%ก็เลย <coughs> impact เข้ามาพอสมควรในเรื่องของ Margin ด้วยนั้นเนี่ย เรามองมาปีนี้ 2025 นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าผลกระทบมันก็น่าจะอย่างต่อเนื่อง เพราะตอนนี้เราก็ยังเห็นค่าเงินบาทอยู่ต่ำกว่า 32 นะครับ อยู่ 31 กลางๆ เนี่ย ก็เลยมีการปรับในเรื่องของ FX นี่แหละนะครับ เป็นตัวหลักเลยในการปรับกำไรของ AAI ก็ทำให้ปรับประมาณการปี 25 นะครับ ปีที่แล้วก็มี impact เข้ามาในช่วงปลายปีนี้ประมาณ 5%แต่ปีนี้เนี่ยก็จะโดนหนักหน่อยนะครับ ประมาณสัก 16%เพราะว่าภาพรวมเราเชื่อว่า เงินบาทจะแข็งอย่างน้อยก็ครึ่งปี แล้วก็ค่อยไปอ่อนช่วงท้ายปี แล้วก็รวมถึงเรื่องผลกระทบภาษีนำเข้ามันก็ยังมีประเด็นอยู่นิดนึงนะครับสำหรับ AAI ก็ภาพรวมก็เลยมองว่ากำไรปีนี้จะเร็วมีการปรับลดลงมานั้นคำแนะนำของเราก็เลยต้องเปลี่ยนจากซื้อนะครับมาเป็นแค่ถือนะครับ แล้วก็ปรับเป้าเหลือแค่ 4.5 บาทสำหรับ AAI นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเทียบแล้วเราก็จะชอบ ITC มากกว่านะครับ อีก paper อันหนึ่งก็เป็น paper ใหญ่ตัว sector อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น property นะครับ อันนี้ก็ภาพรวมเนี่ยก็ย่อยออกมาเป็น3 sector หลักๆ ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย ก็อันแรกก็จะเป็นเรื่องของ industrial นะครับ ก็จะมองว่าเรื่องของ Thailand Fast Pass เนี่ยน่าจะทำให้ภาพรวมของตัว IE เนี่ยมันดูดีนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า <coughs> ภาพรวมๆเนี่ยปีนี้การลงทุนต่างๆ น่าจะกลับเข้ามาได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นเราก็เลยชอบในตัวของ Industrial Estate เนี่ยมากที่สุดในกลุ่มของ property ทั้งหมดนะครับ ก็จะถ้าพลิกขึ้นมาก็จะเป็น WHA นะครับ ส่วนตัวที่เป็นค้าปลีกเนี่ย retail development เนี่ยเราก็จะชอบ CPN มากที่สุดนะครับ แล้วก็เรามองว่าโดยภาพรวมของ sector เนี่ยมันก็จะมีการขยายพื้นที่ space ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามีโดยเฉพาะปลายปีที่แล้วก็เริ่มมีการขยายขึ้นมาเปิดห้างใหม่อะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่าภาพรวมๆเนี่ยปีนี้ก็ยังเป็นภาพนั้นอยู่ก็จะมีการเปิด space ใหม่ๆ รวมถึง CPN เนี่ยก็จะมีการ renovate ในหลายๆ ห้างของเขาด้วยนะครับ ก็น่าจะทำให้ปีนี้เนี่ย CPN จะดูโดดเด่นขึ้นมานะครับในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ Space ที่ปรับปรุงแล้วก็มีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่อยู่อาศัยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น sector ที่ เป็น segment ที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เมื่อวานก็ได้พูดไปบ้างแล้วเรื่องของ การซื้อขายต่างๆเนี่ยมันก็drop ลงไปแบงก์ก็ปล่อยยากขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะทำให้ภาพรวมของตัวที่อยู่อาศัยเนี่ยยังไม่ค่อยดีสำหรับปีนี้นะครับก็จะมีเพียง backlog transfer หรือว่า ขายของเก่าอะไรประมาณนี้ก็คิดว่า AP กับ Siri น่าจะเป็นตัวที่ยังโอเคอยู่สำหรับตัวที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ฝั่ง Office Space เนี่ยดูแล้วอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าต้องยอมรับว่ามีการเปิดออฟฟิศใหม่ๆเยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ยังมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วเราเห็นภาวะเศรษฐกิจแล้วกำลังซื้อที่มันหดตัวลงก็หลายๆอย่างก็ทำให้ตัวกลุ่มของตรงเนี้ยทางออฟฟิศกับ Residential ก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่งั้นถ้าสำหรับตัว 3 ตัวที่เป็นแต่ละกลุ่มเลยที่ชอบ Industrial Estate ก็ชอบ WHA นะครับถ้าเป็นตัว Retail เนี่ยก็จะชอบ CPN แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มที่อยู่อาศัยเราก็ชอบ AP นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาราง earnings นะครับที่เรามีการปรับ revise แล้วสำหรับปี 25 กับ 26 เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัว target price กับ recommendation ก็ตามนี้นะครับก็อย่างที่เรียนก็คืออย่าง AP CPN แล้วก็ WHA เนี่ยเราก็ยังเป็น buy ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็อาจจะแคปไปดูได้นะครับ โอเค paper คงประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ